สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานคนที่หายไปเงียบไปนิ่งไป เขาคิดถึงคุณไหมของชาวธาตุน้ำธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎราศีมีนราศีพฤศจิก ตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ปี 2568 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่เนี่ยเป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิก คนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหม ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีใบแรกเป็นพลังงานไพ่การ move on กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุด กาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่เราผ่านกับเรื่องราวที่เจ็บปวดกับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะ มีพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำถ้วยแห่งความรู้สึก หัวใจดวงนี้อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นคุณค่า หรือการกลับมารักตัวเองมากขึ้น ในถ้วยแห่งความรู้สึกเนี้ยคุณเป็นคนที่รักใครแล้ว คุณเป็นคนที่ช่วยเหลือเขาคอยเอาใจใส่เขาคอยดูแลเขาเป็นพลังงานพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะครับ มีพลังงานไพ่การติดต่อการสื่อสารการรอคอย มีคนที่รอคอยการกลับมาของคนคนหนึ่งก็ได้นะ เหมือนกับการที่เฝ้ารอการเฝ้ามอง มีคนที่แอบมอง มีคนที่แอบส่องคุณอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่เดอะฟูลเป็นไพ่แห่งการหลุดพ้นการเริ่มต้นความเป็นอิสระ หรือมีการที่คุณกับเขาอาจจะมีการที่มีคนที่ไม่ให้สถานะแก่คุณก็ได้นะกับอดีตที่ผ่านมา หรือมีคนที่คบไปเรื่อยรักไปเรื่อยก็ได้นะ หรือในตอนเนี้ยมีคนคนหนึ่งที่ไม่รู้ว่าเป้าหมายในชีวิตเป็นเช่นไรในวันที่ขาดคุณไปนะครับ เป็นพลังไพ่ห้าดาบการเลิกรา การหย่าร้าง การมีอีโก้ การมีทัศนคติที่ไม่ตรงกัน เป็นฝ่ายคุณที่ยอมถอยออกมากับความรู้สึก เป็นฝ่ายคุณที่เจ็บปวดกับการกระทำของเขาคนนั้นนะ มีพลังไพ่ King of Swords ราชาถือดาบราชาแห่งสายลมลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้วความเข้มแข็งความพยายามความเด็ดเดี่ยวความเป็นผู้นำในตัวของคุณสูงนะชาวธาตุน้ำเนี่ยถ้ามี King of Swords เนี่ยคุณเป็นคนที่เผชิญหน้ากับทุกปัญหาคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆคุณอยากได้รับความเท่าเทียมคุณอยากได้รับความชัดเจนมีไพ่พลังไพ่เก้าไม้เท้าเนี่ยคือการปิดกั้นการมีกำแพงหรือเป็นฝ่ายเราที่ยังเจ็บปวดกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมายังไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กับสิ่งใหม่ๆก็ได้นะมีพลังงานไพ่ความรู้สึกที่มันอาจจะเป็นการที่พบเจอในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่3หรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ นะครับหรือการที่ในตอนเนี้ยเหมือนกับการที่คุณตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เขาดึงคนอื่นเข้ามานะมีพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟนะครับเป็นพลังงานไพ่การกลับมานิ่งในวันที่คุณนิ่งในวันที่คุณหยุดเดินตามใครสักคนหนึ่งจะมีคนที่เสียดายจะมีคนที่ขอโอกาสจะมีคนที่อยากกลับมาไขว่คว้าสิ่งดีๆที่คุณเคยมอบให้คุณเป็นคนที่อยู่ใครแล้วคุณดูแลเขาห่วงใยเขาเหมือนพ่อดูแลลูกนะครับเป็นพลังงานไพ่9เหรียญความเป็นอิสระการโฟกัสถึงเรื่องความมั่นคงในตัวคุณเองคุณเป็นคนที่มีแบบแผนคุณเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนของคุณนะมันเหมือนกับการที่เราสร้างเนื้อสร้างตัวเราทำเพื่อตัวของเราเองเป็นพลังงานไพ่ความสดใสโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่1เหรียญสิ่งดีโชคดีโอกาสดีโชคแบบฟุกๆที่กำลังที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุน้ำนะครับเป็นพลังงานไพ่โอกาสที่เราจะเป็นคนที่เริ่มต้นโอกาสที่ดีให้กับตัวของเราเองนะทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอครั้งต่อไปที่คุณกลับบ้านมาความรู้สึกกำลังที่จะเปลี่ยนไปในวันเวลาที่ได้พบเจอกับคนที่เข้าใจคนที่ห่วงใยคนที่คอยดูแลคนที่คอยให้คำปรึกษาหรือคนที่คอยให้กำลังใจกับคุณในวันที่คุณทุกข์ในวันที่คุณเศร้าในวันที่คุณเสียใจนะครับเป็นพลังงานการที่ ความเงียบการกลับมานิ่งการกลับมาเงียบในตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่กลับมานิ่งเป็นฝ่ายคุณที่กลับมาเงียบในความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่พยายามทำเพื่อเขามามากพอเป็นฝ่ายเราที่อาจจะเป็นฝ่ายเราที่รักเขามากกว่าที่เขารักเราก็ได้นะกับอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุน้ำนะครับเป็นพลังงานไพ่พิมพ์โทความลับการปกปิดการซ่อนเร้นกำลังที่จะเปิดเผยการเริ่มต้นนิมิต การอย่างรู้ถึงโชคชะตาในอนาคตของคุณ คุณเป็นคนที่มีเซนส์คุณเป็นคนที่มีเป้าหมายคุณเป็นคนที่วางแบบแผนคุณเป็นคนที่กำหนดเส้นทางแห่งอนาคตและชีวิตในเส้นทางเดินของคุณเองมีมิตรภาพดีๆในการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ของชาวธาตุน้ำนะครับเป็นพลังงานไพ่เซลติคอส พลังงานของไพ่10ใบนะครับคนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมนะมีพลังงานไพ่ความที่มีคนที่อยากวนกลับมีคนที่อยากหวนคืนมีคนที่เสียใจมีคนที่เสียดายหรือเขาไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้สนใจเขาไม่ได้แคร์เขาในความรู้สึกในตอนเนี้ยเหมือนกับการที่เขาไปทุ่มเทให้กับใครแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความว่างเปล่าก็ได้นะมีพลังงานไพ่คนที่กินเที่ยวดื่มเล่นหวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเขาหรือการเงินของเขานะครับเป็นพลังงานการที่ในตอนเนี้ยมีคนที่อยากกลับมาขอโทษหรือการที่อยากกลับมาถือความรู้สึกของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่ชาวธาตุลมกลุ่มตุลเมถุนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะครับเป็นพลังงานไพ่ธาตุดินกันพฤษภมังกรที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์นะ มีพลังงานไพ่ King of Swords เนี่ยอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการ ทหารตำรวจได้อาหารการกินได้การค้าการขายการเจรจาการติดต่อหรือรับข้าราชการก็ได้นะครับ ขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะมีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญนะเป็นไพ่ของความมั่นใจในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกๆอย่างคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวของคุณเองในวันที่คุณนิ่งในวันที่คุณหยุดไขว่คว้าหรือในวันที่คุณหยุดวิ่งตามหาความรู้สึกของเขาในตอนนี้มีคนที่ร้อนรนมีคนที่ร้อนใจมีคนที่เจ็บปวดกับความรู้สึกกับการกระทำที่เขาทำไว้คุณในตอนนั้นอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่เหมือนกับการที่ชนะคุณในวันนั้นแต่เขาแพ้ใจคุณในตอนนี้ก็ได้นะมีพลังงานไพ่7เหรียญการเฝ้ารอการรอคอยมีคนที่รอคอยคุณอยู่มีคนที่รอคอยคุณให้โอกาสกับเขารอคอยโอกาสรอคอยจังหวะที่ได้พบเจอคุณที่ได้ปรับความเข้าใจคุณที่ได้กลับมาสร้างอนาคตกันอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่2ดาบปัญหาความขัดแย้งหรือการที่คุณกับเขาปิดกั้นการบล็อกการติดต่อการสื่อสารกับอดีตที่ผ่านมา Page of Cups นะครับเป็นพลังงานไพ่คนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันก็ได้นะหรือคนที่อายุมากกว่าคุณก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟนะมีคนที่คิดถึงวันที่คุณเคยดูแลและห่วงใยสิ่งดีๆโอกาสแห่งการเริ่มต้นมีพลังงานไพ่ความผูกพันความผูกมัดมีคนที่อยากมาพบเจอคุณมีคนที่อยากไปหาคุณในตอนนี้ก็ได้นะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังคิดเป็นฝ่ายเขาที่กำลังทบทวนในความรู้สึกในตอนเนี้ยเขาอยากกลับมาพบเจอคุณเขาอยากกลับมามองตาคุณเขาอยากกลับมาแลกถ้วยแห่งความรู้สึกหรือมีคนที่อยากบอกรักคุณอีกครั้งหนึ่งก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายไปก็ได้นะมีพลังงานไพ่ Eight of Wands มีไพ่ของ The Magician การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด หรือคุณกับเขาเคยเรียนรู้ คุณอาจจะเคยเรียนรู้นิสัยใจคอของเขาหมดแล้ว คุณรู้ถึงความคิดของเขา คุณรู้ถึงนิสัยของเขา คุณรู้ถึงความรู้สึกลึกๆของเขาก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ King of Pentacles ราชาถือเหรียญ คนที่มีความมั่นคงในเรื่องความรักด้วยกัน คนที่อยู่ด้วยกันแล้วสร้างอนาคตสร้างครอบครัว มีคนที่อยากกลับมาสร้างอนาคต มีคนที่อยากกลับมามีเป้าหมาย เป้าหมายในตอนนี้คือคุณคนเดียวนะ มีพลังงานไพ่เดทการจบการเลิกราเพราะไม่มีคนที่รู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริง ทุกสิ่งคือความพลัดพรากความผิดหวังความเสียใจ ไม่จากกันวันนี้ก็จากกันวันหน้า แต่มีพลังงานการที่มีคนที่รู้แล้วว่าความพลัดพรากเป็นยังไง ความเหน็บหนาวความทุกข์ใจความทรมานใจเป็นเช่นไรนะ มีไพ่พลังงานไพ่การติดต่อการสื่อสาร เขาจะไขว่คว้าทุกโอกาส เขาอยากติดต่อ เขาอยากพูดคุย เขาอยากเคลียร์ใจกับคุณ มีพลังงานไพ่ผลวิบากกรรม ผลแห่งการกระทำ ใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำแบบนั้น มีไพ่แห่งการตื่นรู้หรือการหลุดพ้นแห่งจิตวิญญาณในตัวของคุณเองนะครับ เป็นพลังงานการที่ในตอนนี้คุณกับเขายังมีผลวิบากกรรมร่วมกัน ที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาด หรือการที่คุณกับเขาเคยสัญญาผูกมัดการผูกพันร่วมกันมาก็ได้นะดีไฮพิเทศ ความลับการปิดบังการซ่อนเร้นการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองเขาก็ได้นะ มีคนที่ว้าวุ่น มีคนที่หงุดหงิด มีคนที่คิดถึงคุณในตอนนี้ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่หนึ่งเหรียญคุณคือสิ่งดี คุณคือโชคดี คุณคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เขาทำโอกาสในวันนั้นที่หลุดมือออกไปการเรียนรู้โลกใหม่เรียนรู้สิ่งใหม่ มันมีข้อเปรียบเทียบมันมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่าใครคือคนที่ห่วงใยเขาที่สุดว่าใครคือคนที่เอาใจใส่เขาที่สุดว่าใครคือคนที่รักเขามากที่สุดนะ มีพลังงานไพ่การที่มีคนคนหนึ่งที่กลับมาคิด มีคนคนหนึ่งที่กลับมาทบทวนในตัวของเขากับสิ่งที่เขาทำผิดไป มีคนที่อยากกลับมาพูดคำว่าขอโทษขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่า มีคนที่อยากชัดเจน มีคนที่อยากเคลียร์ใจกับคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ในการเดินจากลาของคุณ ในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายคุณที่หันหลังให้กับเขา เป็นฝ่ายเขาที่โหยหา เป็นฝ่ายเขาที่เสียใจ เป็นฝ่ายเขาที่เศร้าใจในความรู้สึก ในตอนนี้ในวันที่ไม่มีคุณ ในวันที่เราห่างไกลกันก็ได้นะ มีพลังงานการที่ในตอนเนี้ยเมื่อคุณกับเขาอาจจะได้มาพบเจอ ได้มาเริ่มต้นได้มาเรียนรู้ มีคนที่อยากติดต่อ มีคนที่อยากทักทาย กลับมาในความรักในความสัมพันธ์นะ เป็นพลังงานไพ่อาจจะเป็นการที่คุณกับเขายังมี ทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกันคำมั่นคำสัญญาหรือเขาคิดถึงคำมั่นคำสัญญาในวันนั้นที่เขาเป็นฝ่ายที่ผิดคำมั่นคำสัญญาจากคุณไปก็ได้นะหรือการที่คุณกับเขาได้มาพบเจอกันเนี่ยมันเหมือนพรหมลิขิตมันเหมือนบุพเพนำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันก็ได้นะครับขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะครับ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้นะครับ คนที่หายไปเงียบไปเขาคิดถึงคุณไหมขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นนะครับเป็นไพ่พลังงานไพ่7ถ้วยคิดถึงความฝันคิดถึงความหวังคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยร่วมความฝันเคยร่วมความหวังเคยมีอนาคตร่วมกันนะคนคนนี้อาจจะมีทางเลือกเยอะตัวเลือกเยอะทางเลือกมากแต่กับสิ่งที่เขาเลือกไปแล้วหรือสิ่งที่เขาไปพบเจอใครไม่มีใครที่เอาใจใส่เขาไม่มีใครที่ห่วงใยเขาเท่าคุณแล้วนะครับเป็นพลังงานไพ่5ดาบการเลิกราการหย่าร้างเป็นฝ่ายเขาที่อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่มีอีโก้หรือคนที่มีฟอร์มเยอะฟอร์มมากกำลังที่จะลดอีโก้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เป็นพลังงานไพ่ในวันที่คุณเดินหันหลังให้กับเขามีคนที่อธิษฐานมีคนที่วิงวอนมีคนที่ขอร้องมีคนที่อ้อนวอนคุณอยู่นะครับเป็นพลังงานไพ่3ไม้เท้ามีพลังงานไพ่2ไม้เท้าเป็นไพ่แห่งการที่ในวันเนี้ยเขาไม่รู้ว่าจะเดินไปในทิศทางไหนในวันที่ไม่มีคุณเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคุณกับเขาเคยวางแบบแผนร่วมกันเคยวางเป้าหมายไว้ด้วยกันนะมีพลังงานไพ่เดอะเชเดียดกรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมมีพลังงานไพ่เพจออฟคัพ10ดาบความเจ็บปวดความทุกข์ทนความทรมานใจ มีคนที่เจ็บปวดมีคนที่ทรมานใจในวันที่เขาเจ็บปวดในวันเนี้ยภายนอกเขาอาจจะดูไม่มีอะไรภายนอกเขาอาจจะดูเข้มแข็งภายนอกเขาจะอาจจะดูชัดเจนมันเป็นคนที่มีความสุขในรอยยิ้มของเขาแต่ภายในของเขามันช่างขมขื่นในความรู้สึกเหลือเกินนะมีพลังงานไพ่6ถ้วยความคิดถึงความโหยหาความคิดถึงของคนเก่าๆคิดถึงวันวานคิดถึงวันเก่าที่คุณกับเขาเคยเอาใจใส่เคยแลกถ้วยแห่งความรู้สึกเคยทำทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ The World นะการเรียนรู้มีพลังงานไพ่คนที่กลับมา เหมือนหวงแหนในความรักในความสัมพันธ์เขาจะไม่ยอมปล่อยให้คุณจากเขาไปไหนอีกแล้วก็ได้นะมันเหมือนพลังงานไพ่การที่เขาติดพันธนาการในความรู้สึกในตอนนี้ของคุณอยู่นะมันเหมือนกับการที่ในความรู้สึกลึกๆของเขาเขาก็ยังหวงคุณอยู่เขาแอบหึงคุณอยู่เขาแอบมองคุณอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะโอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสที่เขาจะกลับเข้ามาขอแก้ไข การกระทำผิดไป ในวันนั้นที่เขาทำให้คุณเสียใจที่เขาทำให้คุณผิดหวังในตอนเนี้ยมีคนที่เจ็บปวดมีคนที่ได้รับกรรมที่เขาทำไว้แล้วก็ได้ในวันที่ห่างคุณไปในวันที่เราห่างไกลกันในวันเนี้ยมีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นมีคนที่อยากกลับมาขอโอกาสมีคนที่อยากกลับมามีความอบอุ่นอยากเห็นรอยยิ้มอยากเห็นความอบอุ่นของคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะครับว่าเป็นเช่นไรนะครับ ขอไพ่พลังงานไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มีไพ่พลังงานไพ่8ดาบนะเป็นพลังงานไพ่ปัญหาการปิดกั้นการปิดกั้นในความรู้สึกลึกๆของตัวคุณเองนะคุณอาจจะปกปิดกับความผิดหวังกับความเสียใจกับความเจ็บปวดนะในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายคุณที่เหมือนเจ็บปวดกับความรู้สึกอยู่นะในตอนเนี้ยในวันที่ไม่มีเขาอยู่ก็ได้นะหรือเป็นฝ่ายเขาก็ได้ที่กำลังแก้ไขกับปัญหาที่เขาเป็นฝ่ายที่เอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เป็นฝ่ายเขาที่มีปัญหามากมายในความรู้สึกของเขา The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพัน ที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดมันเหมือนมีพลังงานไพ่ความผูกพันความผูกมัดความห่วงใยกันอยู่นะมันเหมือนกับการที่คนคนหนึ่งอยากกลับมาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณนะครับการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์โอกาสแห่งการเริ่มต้นใหม่ The Star นะจักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกัน The Star เนี่ยเป็นพลังงานไพ่การเริ่มต้นนะครับที่ดีนะเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เขาอยากให้คุณศรัทธาในตัวของเขาอีกครั้งหนึ่งในความรักที่คุณกับเขามีให้กันนะครับเป็นพลังงานไพ่การกลับมาคิดการกลับมาทบทวนการกลับมามีสติการมีสติแล้วจะสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆในชีวิตของคุณไปได้นะหรือเป็นฝ่ายเขาที่กลับมาคิดได้กลับมาตื่นรู้กลับมามีสติในวันที่เขามีสติในวันที่เขาตื่นรู้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ขาดทุกสิ่งทุกอย่างไปขาดคนที่เคยทำที่ดีที่สุดให้กับเขานะครับเป็นมหาไพ่สติ นะกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอหรือในความรู้สึกลึกๆของเขาเขาเป็นฝ่ายที่ เจ็บปวดกับคำมั่นคำสัญญาในวันนั้นที่เขาผิดคำมั่นคำสัญญากับคุณไปก็ได้นะครับเป็นพลังงานการที่ในวันนั้นที่เขาผิดคำมั่นในวันนี้มีคนที่อยากกลับมาสัญญามีข้อตกลงมีคำผูกมัดกันอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานไพ่10เหรียญเป็นไพ่ของความเติมเต็มความอบอุ่นความเป็นครอบเป็นครัว Queen of Swords ราชินีสายลม เป็นไพ่ของโอกาสทุกสิ่งทุกอย่างทุกเส้นทางเดิน คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองว่าคุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอยู่หรือเปล่า ในวันที่เราเสียใจในวันที่เราเศร้าใจ ในวันที่เราเจ็บปวดเขากลับไม่เคยแคร์ในวันที่เราอยู่ได้ในวันเวลาที่เราไม่ได้แคร์เขา มีคนที่ร้อนรนมีคนที่ร้อนใจ มีคนที่อยากขอโทษกับสิ่งที่เขาทำให้ถ้วยแห่งความรู้สึกของคุณต้องพังไปในวันนั้น เห็นค่ากันในวันนี้ มีคนที่เสียดาย มีคนที่เสียใจ มีคนที่เจ็บปวดกับความรู้สึก มีพลังงานไพ่ King of Wands คนคนนี้อาจจะเป็นพลังงานการที่เขาตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่อให้เทียบเท่ากับคุณในตอนนี้ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่1ไม้เท้า มีไพ่ของ1เหรียญ The Emperor นะครับ เป็นพลังงานไพ่ เด็กถือถ้วย มีไพ่ของการแอบสืบแอบส่อง การแอบมอง เขาอาจจะรู้ถึงทุกเรื่องราว story ในตอนนี้ของคุณนะ เขารู้ทุกเรื่องในตอนนี้ของคุณ หรือเป็นฝ่ายคุณที่แอบสืบแอบส่องเขาอยู่ เขาก็อาจจะเป็นพลังงานการที่ในตอนนี้คุณนั้นก็รู้ในทุกเรื่องของเขาคนนั้นก็ได้นะ เขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องมือที่3อยู่ก็ได้ไปพบเจอใคร ใครคนนั้นก็ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวด เขารู้สึกเสียใจก็ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่3ถ้วย วันเวลาโชคชะตา เปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยนสิ่งต่างๆ เปลี่ยนนะครับ วันเวลาที่หมุนไปเรื่อยๆนะ อาจจะวันเวลาที่เร็ว ในตอนเนี้ยอยากที่จะทำอะไรทำในสิ่งที่หวังทำในสิ่งที่ตั้งใจจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าของคุณ คนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเข้าไปรอคนที่ใช่สำหรับเรานะครับ เป็นไพ่พลังงานไพ่คนที่เกิดวันพฤหัสวันเวลาที่เป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือเขาอยากกลับมาเรียนรู้หรือเขาอยากกลับมาพบเจอกับคุณในทุกห้วงวันเวลาที่มีคุณที่อยู่เคียงข้างเขานะครับ เป็นพลังงานไพ่ความนิ่ง ในตอนเนี้ยคุณอาจจะไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว คุณอาจจะเป็นการที่เรานิ่งขึ้นเราดูถึงสถานการณ์ของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ว่าเขาจะพูดอะไรกับเรา ว่าเขาจะทำเพื่อเราจริงๆหรือเปล่า ในสิ่งที่เขาจะทำเพื่อคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่เดอะซัน ความสุขความสำเร็จความสมหวัง The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัส มีคนที่อยากกลับมาเป็นคู่ The Emperor The Empress คนที่เหมือนโชคชะตาวันเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันความอบอุ่นความสมหวัง การมีเป้าหมายเขาอยากเดินร่วมทางเดินกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากมีความสำเร็จในทุกเส้นทางเดิน ระหว่างคุณและเขานะครับ ของพลังงานของไพ่ ของชาวธาตุน้ำนะขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับ ชาวธาตุน้ำนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับคุณนะครับ มีไพ่พลังงานไพ่การติดต่อการสื่อสารการพูดการคุย คุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้ว คุณเป็นคนที่ทำอย่างจริงจังในตอนนี้ก็ได้ หรือเป็นฝ่ายเขาที่อยากติดต่อ เป็นฝ่ายเขาที่อยากสื่อสาร เป็นฝ่ายเขาที่อยากพูดคุยกับคุณ เป็นฝ่ายเขาที่อยากเคลียร์ใจ ขอโอกาสในการเริ่มต้น Queen of Swords นะครับ เป็นพลังงานไพ่ความเด็ดเดี่ยวความเข้มแข็ง Victory แห่งความสำเร็จทุกเส้นทางเดินมีทั้งปัญหาอุปสรรค แต่คุณเป็นคนที่ผ่านกับเรื่องราวเจ็บปวดและปัญหากับสิ่งที่ผ่านมามากแล้วก็ได้นะในตอนนี้คุณจะไม่หันหลังกลับไปมองย้อนกับอดีตที่ผ่านมา The Star ชาวกุมลัคนากุม แสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของคุณเองนะ ในตอนนี้เรามีเสน่ห์มากขึ้น เราดูดีเราดูมีคุณค่าในตัวของเราเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Magician เป็นพลังงานไพ่ดาวพุธคนที่มีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดคำจา หรือในช่วงนี้ชาวธาตุน้ำอาจจะมีการที่คุณได้ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เรียนรู้โอกาสใหม่ๆ หรือการเรียนรู้ศึกษาหาความรู้เพิ่มศักยภาพให้กับตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่เรียนรู้และอะไรแล้ว คุณเป็นคนที่เรียนรู้ได้เร็วได้ไวนะครับ คุณเป็นคนที่มีความสามารถในตัวของคุณนะ มีพลังงานไพ่ The Chariot การเดินทางในช่วงนี้อาจจะมีการที่เดินทางในช่วงนี้ของชาวธาตุน้ำนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงนะ มีพลังงานไพ่การเปลี่ยนแปลงที่เปลี่ยนแปลงตัวของคุณ ไปในทิศทางที่ดีขึ้น The Empress มีคนที่คิดถึง The Empress มีคนที่อยากกลับมาเป็นคู่กับคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ King of Swords นะ Page of Swords นะครับ มีคนที่ร้อนรนมีคนที่ร้อนใจ มีคนที่คิดถึงคุณ มีคนที่อยากกลับมาขอโอกาส การง้อขอคืนดี มีคนที่ไปต่อไม่ได้ มีคนที่คิดถึงคุณหนักมาก ในตอนนี้ก็ได้ เขาเอาคุณออกจากความคิด เขาเอาคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้นะ มีไพ่ของความคิดถึง มีคนที่แอบมองคุณอยู่ในตอนนี้ก็ได้ เขาคิดถึงเรื่องราวที่มีคุณที่อยู่เคียงคู่กับเขาในวันนั้น ในวันเนี้ยมีคนที่อยากกลับมาเป็นคู่ The Emperor The Empress อีกครั้งหนึ่งนะครับ คนที่เคยดูแล คนที่เคยช่วยเหลือ คนที่เคยร่วมสร้างบุญสร้างกุศล คนที่เกื้อกูลและสนับสนุนซึ่งกันและกันนะ เขาอยากบอกคุณว่าเขาคิดถึงคุณมาก เขายังรักคุณอยู่นะครับ ของพลังงาน ของชาวธาตุน้ำนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ID ไลน์ก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปแล้วเข้ามาสอบถามข้อมูลการดูดวงกับหมอโต๊ดได้นะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ